ในขั้นตอนนี้เราจะมาหมักไก่นะคะ ใส่พริกแกงที่เราตำไว้เลยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ไก่นึ่งสมุนไพรหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำไก่นึ่งสมุนไพรขั้นตอนง่ายๆแบบบ้านๆเลยค่ะ วัตถุดิบแรกของเรานะคะ ก็จะมีสะโพกไก่ค่ะ แล้วก็กระเทียมใบมะกรูด ต้นหอม พริกแห้ง แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ แล้วก็ข่าค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาบั้งสะโพกไก่ค่ะ เพื่อที่เวลานึ่งเนี่ยไก่จะได้สุกเร็วค่ะ เมื่อเราบั้งไก่แล้วนะคะ เราจะพักไว้ค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมในส่วนของพริกแกงสมุนไพรค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อเราตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำพริกแกงนั้นมาหมักกับไก่ที่เราบั้งไว้ค่ะ ต่อมาเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่เกลือ ผงนัว ซอสฝาเขียว ผงปรุงรส และจากนั้นเราจะใส่ใบมะกรูดค่ะ ฉีกให้เป็นใบแบบนี้นะคะ เพื่อจะทำให้เกิดกลิ่นหอมค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยนำไปนึ่งค่ะ พอครบเวลาเราจะนำไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งในหม้อซึ้งหรือว่าจะนึ่งตามแอดมินแบบนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถประยุกต์ของใช้ในครัวเรือนของเราได้ค่ะ ก่อนปิดฝาเราจะโรยต้นหอมไปสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ปิดฝานึ่งประมาณ 30 นาทีค่ะ ในช่วงระหว่างที่รอนึ่งไก่เรามาตำน้ำพริกกันค่ะ มีพริกแดงสดค่ะ แล้วก็กระเทียม เมื่อตำได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่ผงนัว น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ถ้าน้ำจิ้มข้นไปเราสามารถเติมน้ำต้มสุกได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มไก่ของเรา เดี๋ยวเราไปดูไก่นึ่งกันนะคะว่าสุกหรือยังค่ะ เปิดฝาหม้อขึ้นมากลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะ หน้าตาสีสันน่าทานมากเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นน้ำที่ออกมาจากจานไหมคะ นั่นคือน้ำที่เรานึ่งไก่กันมาค่ะ น้ำนี้นะคะ สดร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ น้ำออกมาจากไก่เยอะมากเลยค่ะ เราจะเก็บน้ำซุปนี้นะคะ ไว้ซดกินร้อนๆคู่กับนึ่งไก่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาไก่นึ่งสมุนไพรของเรา ทานคู่กับผักนึ่งและน้ำจิ้มไก่ของเราสุดเด็ด ทานคู่กันแซ่บมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีการทำและวัตถุดิบก็ง่าย ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นเมนูอะไร อย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ